พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นพระราชโอรสลำดับที่ห้า ที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี แต่เป็นพระองค์ที่สามที่ได้ประสูติเป็นพระองค์ เสด็จพระราชสมภพในรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์เดือนสิบ ขึ้นสิบห้าค่ำ ปีมะโรง ตรงกับวันที่ สี่ กันยายน พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ณ พระราชวังเดิม คลองบางกอกใหญ่ อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชบิดา ซึ่งในครั้งนั้นเรียกว่า พระบวรราชวังใหม่ เนื่องจากในขณะนั้นพระราชบิดายังดำรงพระอิสริยยศที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล โดยมีคุณหญิงนกเป็นพระพี่เลี้ยง พระองค์มีโสธรเชษฐารวมทั้งสิ้นสามพระองค์ ได้แก่ เจ้าฟ้าราชกุมาร สิ้นพระชนม์เมื่อแรกประสูติ เจ้าฟ้ามงกุฏ ภายหลังได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์เป็นเจ้าฟ้าพระองค์น้อย ภายหลังพระองค์ประสูติได้หนึ่งปี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จสวรรคต สมเด็จพระราชบิดาของพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สอง แห่งราชวงศ์จักรี ก่อนบรมราชาภิเษกได้สิบวัน เจ้าฟ้าพระองค์น้อยได้เสด็จตามพระราชบิดามาประทับในพระบรมมหาราชวัง เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้สิบสองพรรษาหกเดือน มีการพระราชพิธีโสกันอย่างธรรมเนียมสำหรับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า หลังจากนั้นเมื่อพระชนมายุได้สิบสามพรรษา ผนวชเป็นสามเณร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อศึกษาศีลธรรมและศาสนา เมื่อพระองค์ลาผนวชได้ศึกษาวิชาตามแบบแผนราชสกุลที่จัดให้เจ้านายเรียน โดยพระองค์ทรงศึกษาอักษรในสำนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร ร่วมกับพระอาจารย์เดียวกับสมเด็จพระเชษฐาของพระองค์ เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงประชวรและเสด็จสวรรคต พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงเสด็จกลับไปประทับ ณ พระราชวังเดิม พร้อมกับพระราชมารดา ส่วนสมเด็จพระเชษฐาของพระองค์นั้นทรงสมณเพศ ประทับอยู่ ณ วัดมหาธาตุ และวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้ ยี่สิบเอ็ด พรรษา ผนวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเสด็จไปประทับ ณ วัดระฆังโฆสิตาราม หลังจากทรงลาผนวชแล้ว พระองค์จึงเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพ เสด็จสวรรคต เป็นเหตุให้ข้าไทยในเจ้านายต่างๆ คาดว่าเจ้านายของตนจะได้รับการสถาปนาที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระยาศรีพิพัฒนราชโกษา ต่อมาคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ทัตบุนนาค จึงกราบทูลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ถ้าไม่ทรงตั้งกรมพระราชวังบวรแล้ว ขอให้ยกเจ้าต่างกรมผู้ใหญ่เลื่อนขึ้นเป็นกรมหลวงกรมขุน เพื่อให้ข้าไทยเห็นว่าเจ้านายของตัวได้เลื่อนยศเพียงนั้น จะได้หายตื่น ทรงพระราชดำริเห็นด้วย จึงโปรดให้เลื่อนกรมและตั้งกรมเจ้านายรวมแปดพระองค์ด้วยกัน โดยทรงตั้งเจ้าฟ้าพระองค์น้อยขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ได้รับสุพรรณบัตรในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ ยี่สิบสี่ พรรษา ได้ทรงบังคับบัญชากรมทหารปืนใหญ่ กรมทหารแม่นปืนหน้า ปืนหลัง เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวใกล้สวรรคต เจ้าพระยาพระคลัง ดิศบุนนาค เดินทางไปเข้าเฝ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งทรงผนวชอยู่วัดบวรนิเวศวิหาร กราบทูลว่าจะเชิญเสด็จขึ้นครองราชย์ สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎตรัสว่าท่านฟากโน้นหมายถึงเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ มีพระชะตาแรงต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ให้ถวายราชสมบัติแก่ท่านนั้นด้วย เพราะหากพระองค์รับราชสมบัติเพียงพระองค์เดียวจะเกิดอัปมงคล ด้วยไปกีดกันบารมีของสมเด็จพระอนุชา ถ้ามีพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ เหมือนอย่างสมเด็จพระนเรศวร สถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรสให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วย ก็จะพ้นจากอัปมงคล เจ้าพระยาพระคลังจึงไปเข้าเฝ้า เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ณ พระราชวังเดิมตามรับสั่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ในวันที่ สอง เมษายน พ.ศ. สอง พันสามร้อยเก้าสิบสี่ สมเด็จพระอนุชาธิราชทั้งสองพระองค์ได้เสด็จยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เหล่าขุนนางมาประชุมพร้อมกันแล้ว กราบทูลเชิญทั้งสองพระองค์ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริว่าสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ก็ทรงพระปรีชารอบรู้กิจการต่างๆ มีผู้ใหญ่ผู้น้อยนิยมนับถือมาก สมควรที่จะพระราชทานยศใหญ่กว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลแต่ก่อนๆ แต่เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศยังไม่ได้รับพระสุพรรณบัตรตั้งพระนาม ทำให้ไม่มีพระนามเดิม ดูเป็นการต่ำทรามไป จึงพระราชทานพระสุพรรณบัตรตั้งพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าอิศเรศจุฑามณีชั้นหนึ่งก่อน แล้วจึงพระราชทานพระสุพรรณบัตรในการพระราชพิธีบวรราชาภิเษกในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หลังจากพระราชพิธีบวรราชาภิเษกแล้ว พระองค์ก็เริ่มทรงพระประชวรบ่อยครั้ง หาสมมุติฐานของพระโรคไม่ได้ จนกระทั่งประชวรด้วยวัณโรค และเสด็จสวรรคตเมื่อวันอาทิตย์เดือนสองแรมหกค่ำ เวลาย่ำรุ่ง ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า สิริพระชนมายุ ห้าสิบแปด พรรษา ทรงอยู่ในบวรราชสมบัติทั้งสิ้น สิบห้า ปี มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า โดยมีการจัดแห่พระเมรุมาตร พระบวรศพเช่นเดียวกับพระศพสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ แต่เพิ่มเติมพระเกียรติยศเป็นพิเศษขึ้นหลายประการตามพระยศที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังมิได้ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เพราะในขณะนั้นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่คือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถยังทรงพระเยาว์ มีพระชนมายุเพียง สิบสอง พรรษา ทำให้เสี่ยงต่อการถูกแย่งชิงราชสมบัติ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค จึงเสนอพระองค์เจ้ายอดยิ่ง เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชวินิจฉัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระองค์เจ้ายอดยิ่ง เป็นเพียงแค่กรมหมื่นบวรวิไชยชาญเท่านั้น ก่อนที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงแต่งตั้งกรมหมื่นบวรวิไชยชาญ ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระองค์สุดท้าย